ครับ แจ้เขามาแดงมาอีกแล้วครับ มันไม่ต้มขาหมู ขาหมูใช้หม้อแรงดันเด้อ ใช้หม้อแรงดัน จะสุกเร็ว นี่ หม้อแรงดัน ไหมครับ หม้อแรงดัน แล้วก็ใส่หมูไปหมูผมเผาแล้วก็ย่างเรียบร้อยแล้ว เผามันหอมๆหน่อย เรียบร้อย นี่ขาอันนี้เขาผ่าครึ่งมานะที่ร้านเขาผ่าครึ่งมา ซื้อแบบผ่าครึ่งมา ขาหมูครึ่งขา ผ่าครึ่งใส่อย่างนี้ครับ นี่ เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากครับ รากผักชีหอม ไอ้รากผักชีกับกระเทียม ใส่ไป ปรุงด้วย เครื่องปรุงเรานะครับ ทำไมไม่ค่อยเห็นเนาะ น้ำมันหอย ใส่ไป น้ำมันหอยสัก2 ช้อน 2 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว ใส่ไป อย่างละ2ก่อนเลย ซีอิ๊วดำครับซีอิ๊วดำ ใส่เพื่อสีสัน ซีอิ๊วดำหวาน เอา แค่นี้พอครับ ใส่มากมันจะออกคิ้วๆนะ น้ำส้มสายชู ใส่สักนิด ก็ไม่นิดนะครึ่งช้อน ก็ ผมลืมอีกแล้ว อันนี้การช็อตฝาเขียว ใส่อย่างละนิดอย่างละหน่อยครับ หัวอย่างผสมกันอันนี้ใส่ไปช้อนหนึ่ง ผมลืมอะไรรู้เปล่าพี่น้อง วางไว้นี่ลืมน้ำตาล ใส่นิดนึง ไม่มีอะไรที่จะพร้อมตลอด น้ำตาลก็ใส่ไปไม่ผมไม่เน้นหวานนะครับน้ำตาลใส่ไปแค่นี้ พอ ขาหมูไม่ใช่พะโล้ ว่ากัน ช้อนเดียว โอเค เติมน้ำ ง่ายๆอย่างรวดเร็ว เติมน้ำให้มันท่วมขาหมูนะครับ รากผักชีมันไม่ใช่ผักชีฝอยนะ ผมก็ใช้ผักชีใบใหญ่เลยมีไหนผมก็ใส่นั่นแหละ ผมจะไม่เหมือนเขาทำ น้ำประมาณนี้ ฝา หม้อแรงดันนะครับ นี่ยางมัน ใส่ยางด้วย ปิดฝาครับล็อก ทำไมกล้องไม่ค่อยเห็น นี่เห็นไหมหม้อตรงนี้เนี่ย แรงดัน ล็อก เดี๋ยวต้มให้เดือดประมาณ ตั้งแต่ติดเตาเลยตั้งไว้20 นาทีครับ หลังจาก20 นาทีปิดแก๊สเดือดแล้วปิดแก๊ส แล้วก็ทางทิ้งไว้อีก10 นาที เพื่อให้มันระอุไม่งั้นมันจะเปิดตรงนี้ไม่ออกเพราะว่าถ้าแรงดันมันเยอะมันจะล็อกตรงนี้เขาความปลอดภัยครับ เขาจะล็อกให้ไม่ให้หมุนออก นะ เราก็ติดแก๊สกันเลย เปิดแก๊สก่อน แก๊สติดแก๊ส แรงดี ทิ้งไว้20 นาทีนะครับ เดี๋ยวก็มาเช็คกันอีกทีหนึ่ง ลืมบอกไปครับ ให้ตั้ง20 นาทีจากที่มันหมุนแบบเนี้ยเนี่ย หมุนแบบเนี้ยตั้งไว้20พอครบ20ปิดเลยครับปิดแก๊สเลยครับ แล้วพักไว้10 นาทีไม่งั้นเดี๋ยวมันตัวนี้มันไม่ออกเห็นไหมมันร้อนเขาป้องกันนะ แล้วก่อนจะปิดฝาพวกเนี้ย ให้ชิมน้ำก่อนนะครับชิมน้ำไม่ใช่กินนะชิมดูก่อนว่ารสชาติเป็นยังไง ชิมได้ที่แล้วเราก็ปิดฝาแล้วก็ตั้งไว้อย่างนี้นะครับผม หม้อแรงดันผมว่ามันใช้งานได้ดีมากเลยเนี่ย ก็400-500ครับหม้อลูกนี้ ก็หาซื้อถ้าใครอยากจะลองใช้ดู ทุกอย่างเปื่อยไม่เหลือครับเดี๋ยวพอมันได้ที่ผมจะ เอามาให้ดูว่ามันเปื่อยจริงไหมมันจะยุ่ยจริงไหม โอเค ได้เวลาเปิดละ ทิ้งไว้ประมาณ10 นาทีละ เปิดดูดิ ยังไงจะนุ่มไหม จะนุ่มไหมจะนุ่มไหม อ๋อมาหน่อย ลองตักดู ทิ้งให้เย็นหน่อยไม่งั้นเปิดไม่ออก ชิ้นใหญ่ขึ้นมาดูเลย ขาหมูดูดิโอ้โห ลองตักมาให้ดูเลย นี่ เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมครับท่านผู้ชมจะลองดูดิ ลองจิ้มดูก่อนนี้มันยุ่ยจริงไหมโอ้โห ฮะ เป็นไง นี่เนื้อ เห็นไหมครับ นี่ ทางนี้ผมจะได้เห็นว่าฉีก เห็นไหมครับ นี่ นี่ ดู โอ้โหนี่ครับ ฮะ ลองทำดูนะครับผม โอ้โหนี่ เปื่อยยุ่ยมากเลย นี่ ไม่ต้องไปต้มนะแต่จะมีหม้อนะมันจะใช้ประหยัดเวลาหน่อยเนี่ย ลองดูนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เป็น กำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ